นักเรียนวันนี้เรามาเรียนกัน เดิน ไอ้ซอมบี้
เป้าสวัสดีทุกคนฉันเกลือมังอาฉันมีเกมให้พวกนายมาเล่นนะ
ระบายจะมาแก ฮัลโหล
เอ้าฉันคิดว่านายพี่เดียวเดี๋ยวมานี่หน่อยได้ไหม
ตัวอะไรอ่ะ
โอเค
ฮัลโหล เอาครูได้อย่างนั้นทำไมเราไม่ต้องการมัน อ้าวไม่ไม่ ไม่ไม่เอา เอา
ไม่ไม่ไม่
ไม่ ไม่ ว้าว อะไร ปี
เรา
มาที่ไหนเนี่ยครู
มาโผล่
ผมมาหาที่ไหนเนี่ย ครูก็ไม่รู้เหมือนกันครูถูกว่ามันอ่ะฮะ
อ้าวสวัสดีนะทุกคนฉันเจอมัง
ฮัลโหลว้าว
ฉันว่า
เอามาลอง
เลยมัน
ไล่มันออก
เร็ว
เดี๋ยวฉันจะกด report แล้วนะ report
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทุกคน
ว้าว
อย่า
มันโคตร โอ้ อยู่ที่ไหนกันเนี่ยโอเคเราต้องไปทำภารกิจกันนะ ตอนนั้นเธอมันตายใช่ไหม เพราะแปลว่านายสามารถฆ่านายเป็น impostor หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นมันก็ตาย หรือว่ามีคนอยู่ในหลังประตู เฮ้
เขาไม่ได้เป็นคนผิดนะ
สวยแล้วไงกู
นายไม่ได้เป็นคนผิดสักหน่อยโอ้โหโดโด
โอ้ my god ฉันโดนละอ้าว โอ้ยทุกคน ไปไหนกันดีอ๋อ แกเข้าไปกันแล้ว เฮ้ย ซอมบี้ไปทางนั้น
เป้าเป้าคุณจะไปเลยปิ้ว
เฮ้ยเพื่อนแล้วเราต้องทำยังไงดีกูก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไม่โอ้ไม่เพื่อนโอ้ไม่เพื่อนคืออะไร โอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน โอ้ฉันก็ไม่รู้อยู่ไหน โอ้ ฮ่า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 ว่าจะเป็น impostor ยังไงล่ะ ฮ่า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  อืม เออ <laughs> เขาเป็นคนทำนะ ไม่ คน คนก็รู้เนี่ยอะไรเป็นคนทำไม่ ฉันไม่ใช่เป็นคนทำ ทุกคนมันทำเสียงเค็มแล้ว อ้าวกูตูผิดตรงไหน ตูแค่เป็นคนมาบอกแล้วฮะ <laughs> ไปกันเถอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เปียว ฉันต้องทำยังไงเนี่ยมันต้องรูดบัตรกันเหรอเรามีบัตรอยู่นี่ว่าเราต้องรูด ไปรูดไปไปบาทไปบาท ไปบาทไปบาทไปบาทไม่ว่าอะไรไม่ถูกต้อง มันทำยังไง เอา อ้าว my god ฉันจะมาต่อไฟโง่ๆนี่เหรอเนี่ย โอเคฉันต่อไฟเสร็จแล้วโอ้ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอมันเกิดอะไรขึ้นอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ จะบอกนะตายได้เลยเพื่อนเดี๋ยวฉันจะพาแกไปลงนรกเอง ไม่เกิดอะไรขึ้นวะ อ้าว my god ฉันพาแกไปลงนรกแล้วเพื่อน บ้าเปล่าฟฟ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 ฟตอมตาวิดไฟโอดีดี อะอมเย่ได้ไฟฟ้ากลับมาแล้ว จำจำตัดปราทับอม พุตรูพุตรู อ้าว my god มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวของฉัน แล้วก็โดนหัวที่หัวจะได้ไงเนี่ย ไม่ report ศพเร็วๆเข้าไป report โอ้ ไหนไปพ้นแน่ ฉันเห็นเราเป็นคนทำนะเนี่ย เขาเป็นคนทำกันแน่ฉันเห็นเขาฆ่าตัวหน้าต่อตาเลย มันจริงงั้นเหรอโอ้เขาเป็นคนเลว อ๋อไม่ฉันไม่ได้เป็นคนเลวนายรู้ไหมอาจารย์อาจจะเป็นคนเลวก็ได้เพราะอาจารย์ฆ่าคน เอ้าแล้วกูผิดอะไร โอ้ไม่ <laughs> ฉันโหวตคนผิดกันเหรอ <laughs> ฉันโหวตคนผิด ฉันโหวตคนผิด โอเคนายจะทำฉันหรือเปล่า ไม่ ก็หลอกฉัน โอ้ฉันออกไปนานแล้ว โอ้ โอเคนักเรียนทุกโอ้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมติดตามกันนะทุกคนอ้าว อ้าว เดี๋ยวก่อนนะมานะ อะไร เราจะมาเล่นอะไรกันแทนไม่ต้องไปเล่นตามเชือกที่ครูฟังหรอก โอ้ my god มันดูดีมากเลยนะทุกเรียนทุกคนทำดีไหม โอเคทำได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะไปก่อนนะ <gasps> โอ้ my god Hello Hello โอ้โอ้โอ้ ต้องเกิดโนบเองนะเฮ้ยฮัลโหลฉันคือนูบพระเจ้า ไอ้นูบ ที่แกเคยโดน report ตรงนั้น อ่านให้กับภาษาแล้วเพื่อนโอเคเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวฉันไปก่อนนะโอเคโดนอะไรแต่ก็เล่นดี โอเคโอเคโอเคต่อไปนายมานะ โอเคเขาเรียกลำดับอ๋อผมเหรอ ใช่แล้วล่ะโอเคครับครู มันต้องทำเสียงใหญ่โตมากต้องทำเสียงเข้มๆเขาไว้โอเคครับครูโอเคกินกันนะอู้เตียกแล้วโอ้ไม่เขาหายไปไหนกันล่ะ โอ้ครูมาอยู่นี่ยังไงล่ะ <laughs> นายไม่เห็นฉันหรอกเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ ก็เรียกผมเหรอทำไมคุณมองเห็นผมล่ะ เอาไง นายทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว เพื่อผมตาย แอะ
วันนี้แค่วิตามินซีอย่างเดียวไม่พอใหม่สกอต ABC Drink
ไม่ยุคสรามา
B C ในขวดเดียวดื่มทั้งทีต้องจัดเต็ม
โอเคฉันมาละโอ้มาฉันให้บี ฉันให้บีนะเอา คือว่าฉันชอบ โอ้ไม่พวกน่ะ ก็ใจชอบดีกว่าหนูเขาชอบกัน โอเคใครพร้อมมั่ง ผมค่ะผมค่ะ เอาเนี่ยไป ปิ้ว ปิ้ว เย้ fuck you oh my god oh my god โอ้ดีมากดีมากดีมาก โอเคฉันให้ A หมดเลย มาเลยครับโก ไม่เลยอ่ะโอเคต่อไป หนึ่งมานะหนึ่งสอง สาม ฮึบ โอ้ my god โอ้ก็ทำได้ยังไงล่ะแป๊ว แป๊ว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 ให้ผมหน่อยเร็ว เดี๋ยวเอาดีไปอ๋อโอเคโอเคเอ เนี่ยตาขาไม่เลิกเลยอ่ะลองน้ำมันนะ Oh my god มันไปด้วยใช่ไหม นี่ เข้ามาข้างใน อ่ะ นี่ไงคะท่านผู้ชมมันหวาดเสียวใช่ไหมล่ะ โอ้ my god ฉันเยี่ยวแตกเลยที่ไหนได้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เดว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  โอเคฉันให้ A นะโอ้ให้ B โอเคต่อไปก็ไปนั่งเอ้ยต่อไปก็ตามนายมั่งเพราะคนนั้นไปนั่งนะไป โอเคที่รักแล้วมันเต้นกันเด้อว้าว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 โอ้แล้ว fuck go what the fuck go wow มันเปิดเพลงอะไรของมันอ่ะงั้นก็ไม่รู้ โอเคเอาเอบวกไปก็แบบเถื่อนๆอย่างเงี้ยละดี ต่อไปเอานายมานะ เอาแก๊ส เอาเลือกเราไปกันเถอะ โอเคเดี๋ยวฉันจะเอาประตูนี้ที่มันนะ โอเคต่อไปฉันก็จะทำแบบนี้ด้วยว่าโยนะหมดเลย
ใครปิดทีวีอะ
ปิวมา <laughs> Oh my god ตัวอะไรกัน โอ้ฉันไม่ได้เชิญนายมามันออกมาได้ไงโอ้ Oh my god Oh my god Oh my god มันเกิดอะไรขึ้น Oh my god เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god มันเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เข้าใจอ่ะโอ้โอ้โอเค ฉันให้นะ ตบมือไปไปไปฉันให้ A บวก ฉันให้ B B B ต่อไปนายมา Enderman โอเค ไปกันเถอะ แข่งนะครับ นี่สามสองโอเค วิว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 เฮ้ยเองทำบ้าอะไรของเองอะโอ้มันคืออะไรอ่ะอ้าวโอเคต่อไปตามน้ำมั่งฮึบโอ้มาดีมากเลยล่ะ โอ้ <laughs> my god ทำไม่ได้เลยอ้าวก็ทำไม่ได้หรอกโอเคงั้น A บวกนะ ใช่ B อันตรายเกินไป เอาเกตไปดูซะ